นี้เลย
นี่สมัยนี้ก็มีกล้อง
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เห็นเหตุการณ์ได้
ค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อ๋อ จาก บนหมวกกันน็อกเลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองคอยจังหวัดนนทบุรี ไล่ติดตามรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดเรนเจอร์4ประตูสีน้ำเงินนี่ปรากฏว่า ไล่กันมาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ จนรถมันพลิกคว่ำทะเบียนดชดาออ่าง8138 กรุงเทพมหานคร รถคันนี้ขับฝ่าด่านตรวจบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางตะไนด้านถนนสาย 345 จังหวัดนนทบุรี ซึ่งก็วิ่งไปตามถนน 345 ปทุมธานี บางบัวทอง มุ่งหน้าไปทางแยกบางคูวัด นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ไล่ไปจนสามารถจับกุมได้
ดีนะไม่วิ่งอีกนะ
รถ ค่ะ
ออกมาได้วิ่งหนีอีกนะฮะ
รถยนต์กระบะคันนี้ขับด้วยความเร็วสูงนะคะแซงรถที่ใช้เส้นทางไปมาอย่างหวาดเสียว ก็ใช้เส้นทางที่แจ้งให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจนกระทั่งมาสู่ถนนที่เป็นสายซ่อมสร้างเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางพูนรังสิตแล้วก็ขับมาบริเวณใต้ทางด่วนบางพูนปทุมธานี คนร้ายก็เสียหลักพุ่งลงข้างทางพลิกคว่ำระยะทางที่ตำรวจไล่มาเมื่อกี้นี่นะคะเป็นภาพแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ความจริงแล้วขับกันมากว่า
ครับ
30 กิโลเมตรที่ไล่กันมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวผู้ขับขี่ก็คือนายอนุวัฒน์หรือเบิร์ตบุญยืนอายุ 39 ปี
ครับ
ชาวจังหวัดนนทบุรี และทุกครั้งตำรวจต้องมายืนถ่ายภาพแบบนี้กันใช่ไหมคะ
มาเป็นผลงานไงครับพี่
อ๋อค่ะ
ต้องถ่าย
ว่าเป็นทีมไหนนะคะจากการตรวจค้นรถนะคะพบของกลางเป็นยาไอซ์
ต้องถ่ายรูปนิดนึงว่าทีมเรา
0.14 กรัมนายอนุวัฒน์ให้การรับสารภาพว่าขณะที่ขับรถมาตามถนนสาย 345 ก็ได้มาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านก็กลัวว่าจะถูกค้นรถแล้วก็ถูกจับกุมเนื่องจากว่าเก็บยาไอซ์ไว้ภายในรถประกอบกับตัวเองก็เสพยาไอซ์มาด้วยก็เลยตัดสินใจขับรถออกจากด่านตรวจเพื่อหลบหนีจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ล่ามาถึง 30 กิโลเมตรจนจับกุมได้ที่ในที่สุดนะคะร้อยตำรวจโทพิเชษจันพารองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองคอยบอกว่าขณะตั้งด่านตรวจบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางตะไนก็พบเจ้าหน้าที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่กว่า 10 นายรถยนต์กระบะคันนี้เนี่ยนะคะก็ขับเข้าด่านมาแล้วก็มีพิรุธทางเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเข้าไปปรากฏว่าคนขับถอยหลังอ่ะ
อืม
ถอยหลังหนีจากเจ้าหน้าที่แล้วก็เร่งเครื่องขับหนีไปตามถนนสาย 345 นะคะตามเส้นทางที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ตำรวจรู้เลยอาการแบบนี้นะคะต้องมีอะไรที่ผิดกฎหมายแน่นอนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าตามรถของคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิดภาพจากกล้องที่ติดหมวกตำรวจสายตรวจสามารถจับภาพไว้ได้ตลอดจนรถคว่ำก็จับกลุ่มตัวได้อย่างภาพที่เห็นนี้
จริงๆนี่ถือว่าคุณตำรวจโชคดีนะฮะเพราะว่าทิ้งห่างแล้วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสียหลักเองนี่ก็อาจจะจับไม่ได้ก็ได้
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็โชคดีอีกเหมือนกันที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าโดนลูกหลงประสบอุบัติเหตุกันไป
ค่ะ ค่ะ เป็นผลงานของทีมตำรวจทีมนี้นะคะ
ครับ